เรื่องปรมาจารย์แห่งเต๋าองค์ไท้เสียงเหล่ากุงมาสอนศิษย์ มีชายหนุ่มเชื้อสายจีนผู้หนึ่งชื่อว่าเอี้ยงเสงแซ่ฮอ เป็นคนบ้านซิ่ว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ได้ฝันไปว่ามีนักพรตชราหนวดขาวผู้หนึ่ง ซึ่งเราเข้าใจว่าท่านคือองค์ไท้เสียงเหล่ากุง มาบอกกับเขาว่าจะให้ของวิเศษกับเขา และได้บอกสถานที่เก็บของวิเศษนั้นด้วย ว่าอยู่แถวใต้โคนต้นไม้ใหญ่ ให้ไปขุดเอามาใช้ไว้ช่วยผู้คนต่อไป พอเช้ารุ่งขึ้น ห่อเอี่ยงเสงจึงได้หยิบอุปกรณ์ขุดดิน มุ่งหน้าไปที่สถานที่แห่งนั้นตามความฝัน เพราะเขาจำได้ดีว่าสถานที่แห่งนั้นนั้นไม่ไกลจากบ้านของเขาเสียเท่าไหร่ และเมื่อถึงจุดหมายจึงเริ่มขุดดินข้างต้นไม้ใหญ่ทันที หวังที่จะได้เจอของวิเศษตามความฝัน ขุดได้สักพักใหญ่จนเป็นหลุมกว้าง แต่ก็ยังไม่เจอของวิเศษสักที จนทำให้ห่อเอี่ยงเสงเกิดความท้อใจ เพราะเหนื่อยจากการขุดดินที่แสนนาน แต่ก็ยังไม่เจอของวิเศษสักที คิดในใจว่าไม่น่าเชื่อความฝันเลย เหนื่อยเปล่า จึงตัดสินใจเลิกขุด และก็บ่นพึมพำในใจว่า ถ้ามีของวิเศษจริงก็คงจะเห็นไปแล้ว เมื่อคิดได้ดังนั้น จึงเก็บอุปกรณ์เพื่อที่จะกลับบ้าน ระหว่างเดินออกจากจุดนั้นมาเพียงไม่กี่ก้าว ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นก็เกิดโค่นลงมาเสียงดัง ทำให้ห่อเอี่ยงเสงต้องหันกลับไปดู และก็เข้าไปสำรวจ จึงได้เห็นถุงถุงหนึ่งอยู่ใต้ต้นไม้นั้น ถูกลากพันเอาไว้ ห่อเอี่ยงเสงจึงเข้าไปเอาถุงนั้นขึ้นมา และก็มั่นใจเหลือเกินว่า ของในถุงนี้ต้องเป็นของวิเศษตามความฝันอย่างแน่นอน ตนนั้นจะแกะออกมาดู แต่ก็นึกถึงคำโบราณว่า เมื่อเจอของแบบนี้ คงต้องรอสัก 3-7 วัน แล้วค่อยเปิดดู น่าจะเป็นสิ่งที่ดี เมื่อคิดได้ดังนั้น ห่อเอี่ยงเสงจึงนำถุงนี้กลับไปเก็บไว้ที่บ้านอย่างดี รอสัก 7 วันแล้วค่อยเปิดออกมาดูว่าข้างในคืออะไร และในตอนเย็นของวันนั้นเอง ที่หน้าบ้านของหอเอียงเสง ได้มีคนแก่ที่ไว้หนวดยาวขาวโพลน แต่งชุดขาวมาหาเขาที่หน้าบ้านเลย ก็มาคุยกับหอเอียงเสงว่า เจ้าเจอของดีใช่ไหม หอเอียงเสงก็แปลกใจนักว่าชายชราผู้นั้นรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร แต่หอเอียงเสงก็ยังปฏิเสธว่าไม่มี แต่ชายชราผู้นั้นก็ถามต่อว่า เจ้าใช้เป็นหรือเปล่า นำออกมาดูเถิด แล้วเขาจะสอนให้เอง ในที่สุดหอเอียงเสงจึงได้นำถุงนั้นออกมาให้แก่ชายชราเปิดดู ของในถุงนั้นมีตำรายาจีน ดาบเจ็ดดาว และรูปขององค์ไท้เสียงเหล่ากุง และชายชราผู้นั้นจึงได้เริ่มสอนและชี้แนะวิธีดูตำราจีนให้แก่หอเอียงเสงตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา และในช่วงเย็นของทุกวัน ชายชราผู้นั้นก็จะมาสอนให้กับหอเอียงเสงเวลาเดิมในตอนเย็นจนถึงมืดค่ำทุกวัน โดยที่เรื่องนี้ก็แปลกยิ่งนัก หอเอียงเสงนั้นไม่เป็นภาษาจีนเลย แต่กลับเข้าใจในตำรานั้นได้อย่างง่ายดาย เวลาผ่านไป 7 วัน การสอนก็ครบถ้วน ชายชราผู้นั้นได้สอบถามหอเอียงเสงว่า ที่เขาสอนให้นั้น เขาเข้าใจและจำได้แล้วใช่ไหม ช่างแปลกเหลือเกิน ทุกคำสอนทุกคำชี้แนะ หอเอียงเสงจำได้และเข้าใจทั้งหมด ในเมื่อเจ้าเข้าใจในเรื่องยาและการรักษาแล้ว เจ้าจงนำสิ่งเหล่านี้ไปช่วยคนที่ทุกข์ร้อนต่อไป เราจะไปแล้ว และชายชราผู้นั้นก็เดินออกจากบ้านไป หอเอียงเสงนั้นจะรีบตามไปส่งชายชราผู้นั้น แต่เมื่อเขาตามออกไปกลับไม่เห็นชายชราผู้นั้นเสียแล้ว หายตัวไปแล้ว หอเอียงเสงจึงแน่ใจว่า ท่านคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาถ่ายทอดความรู้ให้เขาไว้ได้ช่วยคนอย่างแน่นอน หอเอียงเสงจึงได้ตั้งปณิธานไว้ว่า ต่อจากนี้ไปจะนำสิ่งที่เขาเรียนรู้มารักษาคนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จนกว่าจะสิ้นอายุขัย แล้วเมื่อตำรายาทั้งเล่มนี้ ฮอเอียงเสงจำได้ขึ้นใจดี จึงได้ตัดสินใจนำตำรานี้ไปฝังไว้ที่เดิม โดยเก็บดาบเจ็ดดาวและรูปขององค์ไท้เสียงเหล่ากุงไว้บูชา และต่อจากนั้นมาฮอเอียงเสงก็เริ่มนำวิชานั้นมารักษาให้แก่ผู้คนที่เดือดร้อนทั่วไป โดยไม่คิดเงิน เป็นการใช้สมุนไพรรักษาจนมีชื่อเสียงไปทั่ว การแต่งตัวของฮอเอียงเสงไม่ได้มากพิธีรีตองอะไร แต่งตัวเหมือนตาแป๊ะแก่ๆ โดยท่านนำรูปขององค์ไท้เสียงเหล่ากุลและดาบเจ็ดดาว มาแขวนไว้ที่หน้าของตัวเอง เพื่อเป็นการบูชา และก็เดินทางรักษาคนไปในที่ต่างๆ บางทีเจอคนตายที่ยากจน ก็อาสาเรี่ยรายเงินมาทำศพให้แก่ผู้ยากไร้ ฮอเอียงเสงนั้นไม่มีเงินเก็บ เพราะว่าไม่เคยคิดค่ารักษากับใคร แต่เมื่อเจอเหตุการณ์ที่จะต้องช่วยเหลือผู้ยากไร้ เขาก็จะยื่นมือเข้าช่วยเหลืออย่างเต็มใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน โดยการช่วยเหลือของเขา ก็คือการเรี่ยรายของเงินผู้คนที่พอจะมีนำมาช่วยคนที่ยากไร้ เป็นการพาให้ผู้คนได้สร้างบุญนั่นเอง ด้วยการแต่งตัวและการทำตัวแบบง่ายๆ เขาจึงได้ฉายาว่าตาแป๊ะบ้า แต่ท่านก็ไม่ได้สนใจอะไร ช่วยเหลือคนโดยไม่หวังเงินมาตลอด เดินทางไปหลายที่ ช่วยเหลือคนไปทั่ว และก็มีคนที่มีฐานะอยู่ที่บ้านสวนหนองกันเก่า ได้ให้ที่และสร้างบ้านให้ เพื่อเป็นที่ไว้รักษาคน ท่านจะได้ไม่ต้องเดินทางอีก เพราะอายุก็เริ่มมากแล้ว และในที่สุดท่านก็ได้อยู่ที่แห่งนั้นหลายปี ก็รักษาคนด้วยสมุนไพรมาตลอด สมัยก่อน ที่บ้านสวนหนองกันเกา ที่ซึ่งหมอห่อเอียงเสงใช้เป็นที่รักษาคน ผู้ป่วยที่จะเดินเข้าไปรักษานั้น เข้าไปลึกและลำบาก เพราะหนทางไม่ค่อยดี จึงได้มีผู้ที่มีจิตศรัทธา ได้มอบที่ดินที่จะจัดสร้างสถานที่แห่งใหม่ให้หมอห่อเอียงเสงไว้ใช้เป็นที่รักษาคน เพื่อที่จะตั้งเป็นศาลเจ้าไท้เสียงเหล่ากุนด้วย ซึ่งสถานที่นั้นใช้ชื่อว่า ซำเชงเกง ซึ่งตั้งอยู่ณที่สามย่าน อำเภอแกลงจังหวัดระยอง และต่อจากนั้นมา อาจารย์ห่อเอียงเสงก็ได้ใช้สถานที่แห่งนี้ไว้รักษาคนมาตลอดจนท่านสิ้นอายุขัย ศาลเจ้าซำเชงเกงขององค์ไท้เสียงเหล่ากุง ตั้งอยู่ที่สามย่าน อำเภอแกลงจังหวัดระยอง เปิดให้กราบไหว้กันได้ทุกวันนะครับ ข้างในยังมีรูปปั้นของอาจารย์ห่อเอียงเสงให้กราบไหว้ด้วย ขอขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ